เครื่องบินมี 20 กว่าที่นั่ง เป็นเครื่องส่วนตัวเครื่องของกองทัพที่เอาไปเพราะว่ามัน save เวลาไป8 ชั่วโมง นะครับ เราไม่ต้องไป transit เครื่อง เอาไปแล้วมีที่นั่งแค่นี้แหละนะครับ จริงๆถ้าจะเอาไปก็เอาสื่อ NBT ของรัฐ หรือช่อง 5 อะไรเงี้ยนะครับไปแล้วก็ผูก็ได้เราก็พยายามจะให้มีลักษณะพิเศษ ซึ่งมีทั้งสื่อที่เป็นตัวแทน สื่อที่เป็นตัวแทนของหนังสือพิมพ์ สื่อที่เป็นตัวแทนของช่อง สื่อที่เป็นตัวแทนของออนไลน์ ผมเห็นมีการพาดพิงถึงผมบ้างหรือมาพูดประมาณว่า รัฐบาลเลือกสื่อที่ไป อันนี้ดูถูกสื่อที่ถูกเลือกไปนะ ผมไม่คิดว่าใครเป็นสื่อของรัฐบาลยกเว้นNBT เรื่อยซึ่งเขาทำหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นในนี้มีทั้งออนไลน์ที่ ส่วนใหญ่เราเลือกก็คือเลือกแมส เลือกที่ให้มันมีอิทธิพลต่อนั่นมากที่สุด อันนี้ก็ดูตามเรตติ้งได้ นะครับ แล้วก็ท่านไปดูว่าผมกระจายให้ ทั่วหมดแล้วที่กรรมการคุยกันทางรัฐบาลกระจายให้ทั่วหมด เพราะนั้น ที่จะมาบอกว่าสมาคมไปขอควรจะเป็นอย่างนั้นเลย ท่านมีสิทธิ์ขอ ท่านมีสิทธิ์จะไปขอจีนเอง หรือบางคนบอกจะไปขอจีน เป็นเรื่องของท่านเลย ไม่ใช่มาบอกว่าเราเอาสื่อไปล้วนเป็นสื่อรัฐบาลทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูว่าใครได้ไปแล้วก็ไปตอบเองแล้วกันว่า คุณดูถูกเขาป่ะ ว่าเขาเป็นสื่อรัฐบาล แล้วก็คุณดูว่าชื่อที่ออกมามันก็ มีทั่วถึงอ่ะ มีทำเนียบ มีกลาโหม มีสื่อที่เกี่ยวข้องกับยุติธรรม มีหมดนะครับ เพราะนั้นอย่ามาพูดว่าเราเลือกแต่สื่อที่เราเป็น พวกคุณรู้อยู่แก่ใจแล้ว เวลาไปต่างๆให้พวกคุณแบ่งกันไปจัดสรรไป แล้วก็ ที่ไปก็ให้ภูด้วย คือให้กลับออกมาแล้วก็ไปคราวนี้ก็มีทั้งหมดประมาณสัก 7-8 ที่เท่านั้นเองที่นั่งมีแค่นั้น มีคนมาขออีก ซึ่งก็สนิทบางคนก็ยังสนิทกับผมด้วยซ้ำผมบอกไปไม่ได้แล้ว มันมีอยู่แค่นี้
คือผมคิดว่าเรื่องไปที่ซินเจียงเนี่ยนะครับเพื่อไปดูสภาพความเป็นอยู่ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าสาระสำคัญก็คือ ตกลงแล้วสื่อมวลชนที่ไปเนี่ยจะมีอิสระในการทำข่าวมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเกิดว่าสื่อมวลชนมีอิสระนะครับในการทำข่าวในการที่จะไปสอบถามคนที่นั่นในการที่จะไปพูดคุยต่างๆเนี่ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกับคณะตลอดเวลานะครับผมคิดว่าแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปตามจุดที่เขาวางเอาไว้นะครับแตกแถวไม่ได้นะครับต้องเกาะไหลกันไปเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไปกันแบบนั้นเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น